เตรียมเปิดฉากการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่แล้วค่ะสำหรับ ไทยแลนด์ บาสเกตบอล ลีก 2023 หรือ ทีบีแอล 2023 ที่จะกลับมาระเบิดความมันอย่างยิ่งใหญ่กับ 10 สโมสรสุดแกร่ง ร่วมชิงเงินรางวัลรวมสูงถึง 4 ล้านบาท และกิจกรรมสุดประทับใจ โดยการประกวด แอลลี่ พรีเซนต์ ทีบีแอล 2023 ชิงทุนการศึกษารวมกว่า 100,000 บาทค่ะ โดยศึกครั้งนี้ค่ะ จะเริ่มเปิดฉากกันในวันที่ 1 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 27 สิงหาคมนี้ค่ะ
การแข่งขันปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 10 ของรายการ TBL นะครับ ก็ถือว่า 5 จังหวัดก็มีโคราชนะครับ แล้วก็สุพรรณบุรี ราชบุรี ชลบุรี แล้วก็กลับมาชิงชนะเลิศที่กรุงเทพที่อาคารนิติบุตรนะครับ ในส่วนของการแข่งขันปีนี้เลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีสันสำหรับสโมสรทุกสโมสร ที่ไม่สามารถที่จะคาดเดาเกมการแข่งขันได้ว่าใครจะเข้าไปชิงนะครับ นักกีฬาทั้งหมดเลยเนี่ย ของ World กับอาเซียนเนี่ยเรา draft โดยตรงเลย ดังนั้นเลยเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปกำหนดทิศทางของตัวผู้เล่นได้ว่าจะต้องไปอยู่ทีมไหน มีบางทีมเนี่ย draft ไป 2-3 รอบนะครับ จากผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยหมุนเวียนกันไปนะครับ ดังนั้นเลยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น ปีแห่งอนาคตนะครับสำหรับรายการ TBL ที่เราจะก้าวไปสู่ นักกีฬาอาชีพอย่างแท้จริงนะครับ เราคิดว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพให้คนไทยได้มีโอกาสก้าวไปสู่สังคมโลกภายนอกของกีฬาในภูมิภาคอาเซียน